สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะกับผมหนุ่ยพงศ์สุรินทร์พฤกษ์ในคลุกวงข่าวโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนแนวแปลกเป็นตัวต่อเลโก้ครับ แถมมีอุปกรณ์ต่อพ่วงที่จะใช้งานกับ Android 4.1 ขึ้นไปได้ครับ โอ้หลายคนอาจชื่นชอบและเคยเล่นตัวต่อเลโก้นะครับแหมตั้งแต่เด็กๆเลย ปัจจุบันนี่ยังนิยมเล่นกันทั่วโลกนะครับ เพราะว่าสนุกแถมยังได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ด้วย ล่าสุดบริษัทมือถือน้องใหม่นาม Phone Blocks นำเอาคอนเซปต์เลโก้ครับมาสร้างสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถถอดประกอบได้ทุกชิ้นนี่อย่าง CPU ปุ่มกล้องแบต Wi-Fi และอื่นๆนะครับ โดยสมาร์ทโฟนสุดแนวนี้เนี่ยจะมีเพียงหน้าจอและแผงวงจรแบบง่ายๆเท่านั้นเอง ทางโฆษกของ Phone Blocks นะครับก็ออกมากล่าวเลย เราพร้อมที่จะนำเอาแนวคิดนี้ไปร่วมงานกับค่ายมือถือต่างๆ ที่พร้อมจะลงทุนกับเราแหมนี่มันมาแนวคนคิดดีแต่ไม่มีตังค์นี่นะ ฟังสเปคเครื่องคร่าวๆกันก่อนครับ เขาใช้ชิป CPU ของ Intel รุ่นแปลกใหม่ไม่เคยได้ยินเลยครับ Intel Quad Core 4 กล้อง 12 ล้าน RAM 8 กิก แบต 2,000 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ภายในที่กล่าวมานี้จะมีการแยกขายต่างหากครับ ในรูปแบบชิ้นส่วนคล้ายตัวต่อเลโก้ เมื่อผู้ใช้งานซื้อมาใช้ก็เพียงแค่ต่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปบนแผงวงจรนะครับ ตามที่บอกไว้ดังภาพเลย เสร็จแล้วก็เอาน็อตมายึดติดไว้ใช้งานโทรได้เลยนี่ ข้อดีก็คือถ้าหากส่วนไหนพังครับ ก็เพียงแค่ไปซื้อส่วนที่พังมาติดใหม่เท่านั้นเอง ไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งเครื่องนะครับ ผู้สร้างเนี่ยเขาลงรายละเอียดไว้ในเว็บไซต์ thunderclap.it แต่ถ้าตอนนี้ครับ ใครใช้สมาร์ทโฟนแล้วหน่วยความจำในเครื่องไม่พอ อยากให้ลองอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นี้ครับ Apacer AH171 Mobile Flash Drive นะครับ เป็น Flash Drive Micro USB ครับ ที่ใช้สำหรับสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตระบบปฏิบัติการ Android ไม่จำกัดยี่ห้อและเวอร์ชันนะครับ มีอะแดปเตอร์แปลง Micro USB นี้ให้เป็น USB ไว้เสียบกับคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กและช่องเสียบ USB บนอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อีกครับ มี 3 ความจุด้วยกันคือ8 กิก 16 กิก 32 กิก ส่วนเรื่องความเร็วในการรับส่งข้อมูล ไฟล์สูงถึง 480 เมกะบิตต่อวินาทีเลย หากสนใจตัวนี้นะครับ เมืองไทยมีแล้วครับ ไปที่บูธของ Apacer ในงาน Thailand Mobile Expo 2013 Showcase ในวันที่ 3-6 ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน Where's My Water ภาค 2 หรือชื่อไทยที่เราตั้งให้น้ำของเคอยู่ไหน เป็นเกม puzzle ผลงานของ Disney Interactive Studio สำหรับตัวเกมในภาค 2 นี้เราต้องช่วยลำเลียงน้ำเข้าสู่ท่อ เพื่อจะให้เจ้าจระเข้น้อยทั้ง 3 ตัวหลักได้อาบน้ำกัน ในภาคนี้เพิ่มด่านใหม่อย่าง Duck Rush เกมขุดดินให้น้ำไหลไปให้เร็วที่สุด Challenge Mode ด่านท้าทายต่างๆ เช่น ห้ามให้เป็ดโดนน้ำ รวมไปถึงการ Power Up เพื่อเพิ่มความสามารถของเราให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้น โหลดฟรีบน iOS แต่มี In-App Purchase คุณพ่อคุณแม่ระวังเงินหมด ช่วงดิจิตอลทีวีเป็นอย่างนี้นี่เอง โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน หลังกสทช เปิดจำหน่ายเอกสารการประมูลขอรับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลประเภทบริการธุรกิจระดับชาติจำนวน 24 ช่องหรือที่เรียกว่าซื้อซองประมูลตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 12 กันยายนที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีผู้ประกอบการเอกชนสนใจเข้ามาซื้อซองประมูลมากถึง 33 รายขายซองประมูลไปได้ 49 ซองซึ่งผู้ประกอบการสนใจซื้อซองประมูลช่องรายการทั่วไป SD มากที่สุดถึง 17 ซอง ส่วนช่องรายการข่าวสารและสาระเป็นอันดับรองลงมาคือ 12 ซอง ประเภทรายการทั่วไป HD 12 ซอง และประเภทช่องเด็กเยาวชนและครอบครัว 8 ซอง ซึ่งหลังจากนี้ กสทช.จะดำเนินการจัดประชุมชี้แจงในวันที่ 15 ตุลาคม และในวันที่ 28-29 ตุลาคมนี้ กสทช.จะเปิดให้ผู้ประกอบการเข้ามายื่นซองประมูลต่อไป ยุคหนึ่งเราเคยเห็นคอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์ต่อพ่วงออกมามากมายนะครับ ยุคนี้แหละครับสมาร์ทโฟนกำลังจะมีอุปกรณ์ต่อพ่วงออกมาอีกเพียบ ไม่เฉพาะฟิล์มกันรอยและซองกันกระแทกเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ